เอวัมเมสุตังเอกังสมย,ยังภะควาภาราณสียังวิหารติอิสิปเตปะตะเนมิขาทาเยตันตะระโขภะควาปันจะวักคิเยพิขูอามันเตสีเท е วมเมพิขเวอันตาปันภะชิเตน,นะนะเสวิตาพาโยจายังกาเมสุกามะสุขัน ลิกานุโยคีหิโนคโม,มโปทุชนิโกอาณะลิโยอานันทะสันหิโตโยจายังอัตตะกิละมะมะทานุโยโคทุโขอาณรลิโยอนนัสสะสันหิตโตเอเตเตพิกเวอุกโพอันเตอนุปะคัมาม,มะมะัชทิมาปฏิปทา ตถาคตเตนะอภินภิสมพุทธาจากขุงกรณียายะกรณีอุปสมายอภินยายะสัมโพธายะนิพานายะสันวัตติกะตะมาจะสาภิกขเวมัชิมาปฏิปาทา,าตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุนกรณียะายากรณีอุปสมายะอภินญายะสัมโพธยะนิพานายะสังวัตติอยะเมวะอริโยอัตถคิโกมัคโคมัคโคเสยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสัมกมโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวา ยาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิยังโคสาภิกขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุงกรณียายะกรณีอุปาสมายะอภิยายะสัมโพธายะนิพานายะสันวัตติอิทังโคปณะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิ ทุกขาชาราปิทุกขามะมะระนำปิทุกครัง้งโสกะประริเทวทุกขโทมะนาสัสปายาสาสาปิทุกขาอัมปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยมปิชังนะภะระติตัมปิทุกครัง้งสันกิเตนะปัจจุป,ปาทานาคันธาทุกขา อิทังโขปะณะพิกเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตันระตันตราภิกนันทินีเสยยะทีตังกามาตันหาภวะตันหาวิภาวตันหาอิทังโขปะณะพิกเวทุกขนิโรโทอริยสัจจัง โยตันสาเยวะตันหายะอเสสะวิราคานิโรโทรจาโคปตินิสังโคมุตติอนารโยอิทังโคปะณะพิกเวทุกขนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอัตถะคิโกมะโค เสยยะทีตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสัมกมโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาสวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกครั้งอริยสัจจันติเมพิกเว บุเพอ,อนานนสุนเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาทิยนานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุขะทุขังอริยสัจจังปรลินเยยันติเมพิกเว บุเพอานาโนสุนเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปาทิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาธิตังโคปนิทังทุกครั้งอริยสัจ,จังปรลินญ,ญาตันติเมพิกเวบุเพอานาโนสุนเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปา ทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาธิอิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนานุสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาธิ ตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหะตันพันติเมพิกเวบุเพอ,อนาโนสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุปทาาอปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิกเว บุเพอนานุสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุธปาทิยานังอุธปาทิปัญญาอุธปาทิวิชาอุธปาทิอาโรโกอุธปาทิอิทังทุกข,ขนิโรโทโอริยะสัจจันติเมพิกเว บุเพอนานุสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอารโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขะนิโร โอริยะสัจจันสันชิกาตันพันติเมพิกเวบุเพอ,อนานุสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานางอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาธิอารโรโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขนิโร โทอริยะสัจจันสันชิกะตันติเมพิกเวปุเพอนานโนส,สุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยางังอุทปาทิปัญญาอุาทปาธิวิชาอุาทปาธิอาโรโกอุทปาธิ อิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยะสัจจันติเมพิกเวบุเพอนานุสุนเตสุธรมเมสุจักขุงอุปทปาทิยานังอุปทปาทิปัญญาอุปทปาทิวิชาอุปทปาธิอารโรโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตันพันติเมพิกเวบุเพอนานุสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาธิ ังโคปนิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจภาวิตันติเมพิกเวบุพเพอ,อนานุสุนเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโรโกอุทปาธิยาวะกีวันจะเมพิกเวอิเมสุจุจะตู สุอริยสันเจสุเอวันติปะปะริวันทังทวาทะสาการังยะทาภูตังยานะทัศนังนะสุวิสุทังองโหสิเนวะตาวาหังพิกขเวสะเทวเกโลเกสัมมามเกสะพามเกสันสะมะนะพรมมยิกานิยาปชายะสะเทวามนุสสยุ อนุตตังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัญจักยาสิงยะโตจะโคมเเมพิคเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัทางทวาทสาการังยะถาภูตังยานะัทะสนงังสุวิสุตังอโหสิอัถาหังพิคเว สเทวเกโลเกสมามเกสพัมมะเกสะัสสะมะนะพรมมะนิยาปะชาณะปะชายะสะเทวามนุษยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัญจญาสียานันจปะปานเมทสะนังอุทะปาธิอะกุมปาเมวิมุตติอะยมันติมาชาติ นัตถิธานิปุนัตถะภิโวทิอิธามะโวจะกภะควาอัต,ตามาณมะนาปัญจวัคคิยาภิกขุภิกขุพะวันภะควะโตภาสิตังอภินันทุอิมัสมิงจะปะนะเวยากะระนัสมิงกัญยมะนาเนายสสะมะโต โกธัญ,ญสวิวระชังวีตะมะรังธรรมจักขุงอุทปาธิยังกิติสมุธยะธรรมมังส,สับพันตังนิโรธมันธรรมมันติปวัตติเตจะภักขวันตาธรรมจักเกกุมมาเทวาสัทมนุสาเวสูงเอตามภักวันภักขวตาภารานสียังอิสิปะเต ปะตะเนมิคเทเยอนุตรังรรมจากกลางปวันติตังอปะติวันติยังสะมะเนนวาพัมมะ,มะเนนวาเทเวนาวามาเรนาวาพัมมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติกุมมานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาจะตุมหาราชิกาเทวาสันทัตมนุ สาวเวสูงจตุมหาราชิกาเทวานางสัตว์ทางสุตวาตาวะติงสาเทวสัตธามนุสาเวสูงตาวติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายามาเทวาสัตธามนุสาเวสูงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาดุสิตาเทวาสัตธามนุสาเวสูงดุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวา นินมาณรติเทวาสัตรมนุษย์สาเวสูงน <ps> <sh> ินมาณรตินางเทวานางสัตว์ทางสุตวาปะระมินปะระนินมิตวะสวัตติเทวาสัรธมนุษสาเวสูงประนินมิตวะสวัตตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวารภัมมกายิกาเทวาสัตรมนุษสาเวสูงเอตัมภควัน ภควตาภารานสิยังอิสิปเตนิมิคเทเยอนุตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวันติยังสัมเนสัมเนนวาพัมมะเนนวาเทเวเทเวททเวทเทเวนาวามาเรนาวาพัมมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติอิติหเตนะ ะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวพัมมโรกาสันโทอัมพุกคันคันชิอะยันจะทะสะสะหัสหัสสีโลกธาตุสัมกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอุปมาโนจะโอราโรโอพาโซโลเกปตุระโหสิอะติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอะ ภโขภคะวาอุทานังอุอุทานีสิอัญญาสิวัตโกโกทันโยอัญญาสิวัตโกโกทันโยติอิตหิหังอายัสะมะโตโกทันยัสะอัญญาโกทันโยเตวะนามังอะโหสีติอิติปิโสภคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทธ โทวิชาจารณะสัมปันโนสุกโตโรกวิทูอนุตโรปุริสธรรมมาสาลติสะสาเทวมนุสสานังพุทโผขวะติสวาค้าโตผขวตาธรโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปัญญิโกปาจตังเวทตา โวินยูหิติสุปฏิปันโนพระควตโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระควตโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระควตโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆยะที่ทำจัดตาลิปุริสยุคานิอัตถบุริสบุคคราเอสะพระควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ภิกเนโยอันชลีกาลณโยอนุตารังบุญยะเขตตังโรกาสาติจินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอรหังปะโธทันจะมหาราชาตวะมังโปสันทุโนทีปังกาเลเทวสุโปเสธิกิจจิ เทวเยสังโกปัชังทสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตังสาริปโตภะควันตุเมสิทธิลาพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสัตกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวามนุษยานังพุทธเตเชนโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมตุเตสัตกตวาธรรมะรัตนาโอสถังอุตมังวรังปะริหาหูปะสัมนังธรรมะเตเชนโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพระยาวูปะสเมตุเตสัตกตวาสังฆรัตนาโอสถังอุตมังวรัง อาหูเนยยังปาหูเนยยังสังคเตเ,เชนโสทินานัส,สันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปสเมตุเตอิติปิโสภัควาอารหังสัมมาสัมพุทธโธวิชาจารณะสัมปันโนสุกโตโรกวิทูอนุตรารูปุริสธรรมสารติสสาเทวมันสานังพุทธโทธภัควาติ สวาค้าโตภะคะวตาธโมสันติติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนยิโกปาจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกะสังโฆญายะปฏิปัน โนภะควโตสาวกสังโฆสามีติปติปันโนภะควโตสาวกสังโฆยะที่ทมจัตตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสาบุคคราเอสภะควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกาลนิโยอนุตารังบุญยะเกตังโรกาสาตติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปโพตันจะมหาราชาตวังมังปูสันทุนทีปังกาเลเทวสุปเสทิกิจิเทวเยสังโกปัดชังทัสมิงกินเนวาทันตาปียัง กันตังสาริปุตโตภะควันตุเมสิทธิลาพังชนะนาเยมณีจินดาปียังจะทะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปียังมะมะสัตตวาพุทธะตนังโอสถังอุตมังวารังหิตังเทวามนุษสานางพุทธเตเชนโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะ สเมตุเตสัตกตวาธรรมะรัตนางโอสถังอุตมังวรังปะริหาหูปะสะมะนังธรรมะเตเชนโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมตุเตสัตกตวาสังฆรัตนางโอสถังอุตมังวรังอาหูเนยยังปาหูเนยยางสังฆเตเชนโสทินา นัสสันตุปทวาสัพเพโรคาวุปสเมตุเตอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทธโธวิสาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตาโรปุริสธรรมสาราิสาสาเทวมนุษย์นางพุทธโภภควาติ สวาค้าโตภะคะวตาธโมสันทิติโกอักตริโกเอหิปาสิโกโอปัญญิโกปาจ่าตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปติปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆ ยะทธรรมจัตตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสาบุคาราเอสะภควะโตสาวะกะสังโกอาเนโยปาุเนโยทักกิเนโย,นยอันชลีการะเนโยอันตาราังบุญยะเขตังโรกาสาติจินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนางอ,อ,อุปะสันทิ ุปสันติสิเนหังมาตาปิตะวะโอรหังปะโพธันจะมหาราชาตวังมังโปสันทุโนทีปะกาเรเทโวสุโปเสธิกิจจังเทโวเยสังโกปัชะทัสมิงกินเนวาตันตาปิยังกันตังสาริปตโตภะควันตุเมสิทธิลาพังชะนานเยมณี จินดาปียังจะทะนางสัพเพชนาะหูชนาปียังมะมะสัตกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวามนุษสานังพุทธเตเชนาโสทินานัสันตุปัวาสัพเพทุขาวูปะเเมตุเตสัตกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปะริหาหูปะสะมะนางธรรมะเตเชนโสทินานัสันตุปทาวาสัพเพพยาวูปะสะมตุเตสัจกตะวาสังฆรัตานังโอสถังอุตมงวรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชนโซทินานัสันตุปทาวาสัพเพรูคาวูปะสะมตุเต